แน็กชาลี ขอบคุณ FC เสียงสั่นกลางไลฟ์ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด แม้เจอดราม่าถาโถม ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ก็มักจะเป็นที่พูดถึงของชาวเน็ต รวมถึงแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะทุกคนคะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีของเรา ตั้งแต่ที่เจ้าตัวกลับมา มีสถานะหัวใจโสดอีกครั้งในตอนนี้ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่า โอ้โหหนุ่มแน็กชาลีของเราก็ได้รับความสนใจจาก FC แฟนคลับอยู่ไม่น้อย และตอนนี้เองค่ะก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่า ถึงแม้เจ้าตัวจะมีสถานะหัวใจโสด แต่ก็โดน FC แฟนคลับนะคะจับจิ้นกับสาวสวยคนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เชื่อว่าทุกคนเอง น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาสาวสวยคนนี้เป็นอย่างดีค่ะ ก็คือสาวขุยอันนะคะทุกคนคะ จึงต้องบอกเลยค่ะว่าหนุ่มแน็กกับสาวขุยอันเอง ทั้งสองคนเนี่ยก็มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ รวมถึงเจอตัวจริงกันไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ใดๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะพัฒนาไปมากกว่าคู่จิ้นไหม อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันแหละค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากนี้ เรามาที่ทางด้านฝั่งของหนุ่มแน็กชาลีกันบ้างค่ะทุกคนคะจึงต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มแน็กชาลีของเราเจ้าตัวเนี่ยก็คือเจอกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาในชีวิตอย่างเยอะแยะมากมาย แต่ใดๆนะคะ เจ้าตัวก็สามารถผ่านมันไปได้ เพราะว่ามีแฟนๆ แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ คอยอยู่เคียงข้างหนุ่มแน็กเสมอมา และล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะทุกคนคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะคะ ซึ่งหนุ่มแน็กก็เผยค่ะว่าขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่คิดเลยว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึง2 ปีเนี่ยเจ้าตัวจะอยู่ได้มาขนาดนี้ เพราะว่ามีเพื่อนๆนั่นเอง ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองฟังสิ่งที่หนุ่มแน็กชาลีพูดกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ โดยหนุ่มแน็กชาลีได้พูดว่า คือหลังจากช่วงนี้ผมพูดจริงๆนะ ผมขอบคุณทุกคนจริงๆ จริงๆ การที่ผมอยู่ได้ตั้งแต่ต้นปี อยู่ได้มา2 ปีเนี้ย เป็นอะไรที่ถือว่านานมาก นานมากนี่คือ ทั้งอยู่ด้วยแบบว่า อยู่เนี่ย เพราะว่ามีเพื่อนๆน่ารักที่อยู่ด้วยกัน คอย support สนับสนุนกัน มีความสุขมากๆนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ได้ยาวขนาดนี้ คนดูน้อย คนดูเยอะ มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น ปกติอยู่แล้ว อยู่กันได้ขนาดนี้มันเป็นอะไรที่ สุดยอด ผมโชคดีกว่าทุกคนมากๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าตื่นเต้นเลย แต่มันก็ต้องมีนู่นมีนี่ ก็เอาเป็นว่าน่ารักน่ารักทุกคน ไปรักกันชอบกัน ก็มีความสุข เดี๋ยวก็เราก็ได้เจอคนนู้นอีกเรื่องหนึ่งแหละครับ หลายคนก็เบื่อ ไม่ต้องหลายคน ตัวผมเองจริงๆก็มีความรู้สึกที่เบื่ออยู่เหมือนกัน แต่ว่าใครถ้าเพิ่งไหลเนี่ยก็อาจจะสนุกไม่ได้เบื่อ เป็นเหมือนเริ่มใหม่อะไรแบบนี้ แต่สำหรับผมบางทีอยู่นาน ก็มีทั้งช่วงที่มีความสุข เบื่อ บางทีอยากไลใจจะขาด อย่างล่าสุดก็อยากไลฟ์แต่ติดพันนู่นนี่ ก็ดี มีความสุขนะ อยู่กันให้นานที่สุดแหละ คนน้อยก็อยู่แบบน้อยๆ สนุกสนุกมีความสุข คนเยอะก็ดี คนน้อยก็ดี น่ารักน่ารักในทุกๆวัน งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า หลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว เหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะคะ รวมถึงชาวเน็ตที่ติดตามหนุ่มแน็กชาลีนะคะ เมื่อได้ยินแบบนี้แล้ว ก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมายร่วมส่งกำลังใจให้กับหนุ่มแน็กชาลีนั่นเองค่ะทุกคน โดยคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่าให้กำลังใจตลอดไปจ้าน้องแน็ก เป็นกำลังใจให้นะชาลี เป็นกำลังใจให้ชาลีเสมอ ความจริงใจค่ะที่ FC อยู่กับชาลี หรือบางคอมเมนต์นะคะก็เห็นต่าง บอกว่าคนบาปมันเป็นแบบนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่นะคะก็เป็นคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจหนุ่มแน็กชาลี โดยบอกว่าชาลีพูดดีนะ ต่อให้เป็น FC ที่จากไปแล้ว เขาก็ยังรักเหมือนเดิม โคตรรักนาย และครอบครัวเลยชาลี รักชาลีตลอดไป ชาลีนายคำขึ้นหรือเปล่าอ่ะหยอกหยอกคิดถึงคิดถึง มาให้เราเห็นบ่อยๆ อย่าหายไปนาน รักเธอเหมือนกันนะแน็ก เห็นตั้งแต่เด็กมากๆ แฟนฉันคือที่สุด คำพูดแน็กชาลีต่อแฟนคลับ ขอบคุณ ไม่ว่าเคยรัก หลังจากนี้จะเดินออกไป ชาลีไม่คิดจะเคืองโกรธโทษอะไร ขอแค่บอกว่าขอบคุณจริงกับทุกๆคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตอนนี้ยังไม่รู้เลย ตัวเองอยู่กลุ่มกว้างหรือกลุ่มบวก นายมันน่ารักชาลี รักชาลีตลอดไป เราก็ขอให้ชาลีมีความสุข และครอบครัวชาลีมีความสุขมากนะครับ อยู่กันแบบนี้ไปนานๆเลยนะชาลี รักชาลีเหมือนเดิมจ้า รักนายนะชาลี สู้ๆ ความคิดชาลีสุดยอด รักชาลีและครอบครัวชาลีตลอดไปค่ะ จิตใจดีทางครอบครัว ดราม่าอะไรก็มาทำร้ายอะไรไม่ได้ รักชาลี แยกย้ายกันไปมีความสุข แค่นี้แหละ ยังไงพี่ก็รักนะ เดี๋ยวส่งของกินไปให้อีก รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมรักกว่าเดิม ไม่รักได้ไง ระบายมันออกมา เรารักที่นายเป็นแบบนี้นะชาลี นายเก่งมากครับ รักครอบครัวปอเจ็ดทุกคนค่ะ รักชาลี ชัดเจน จริงใจไม่หลอกกอ น่ารักจริงๆ Love ชาลี Love you สู้ๆนะเจี๊ยบ รู้ว่าเหนื่อยหลายๆเรื่อง แต่ต้องทำงานนะ สู้โว้ย จะติดตามต่อไปจ้าคนหล่อ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะพ่อหนุ่มช้า เอาสิ เจอกันชาวด้อม ขอบคุณที่น่ารักและรักพวกเรานะคะ น้องแน็กพวกพี่ๆก็จะรักน้องไปเหมือนเดิม ขอบคุณน้องแน็กที่กลับมาเหมือนเดิม หล่อเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม มีความสุขกว่าเดิม ขอบคุณเช่นกันค่ะ น้องชาลีทำให้ FC มีความสุข โอบกอดชาลีกันนะคะ พี่เขาดีจริงๆนะ ใครยังอยู่พิมพ์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือเห็นแน็กมีความสุข ถ้าแน็กเหนื่อย พักก่อนก็ได้นะ พวกเราที่รักนายจะรออยู่ตรงนี้เสมอ เรายังอยู่และจะอยู่กับชาลีตลอดไป รักเราจะอยู่ตรงนี้และยามทุกข์และยามสุข เราอีกหนึ่งค่ะ ที่จะยังอยู่ข้างชาลี รักชาลีเสมอ รักแน็กเสมอค่ะ ถึงไม่ใส่อีโมจิ แต่ก็รักแน็กทั้งใจค่ะ ดูไลฟ์น้องตลอด แน็กยืนหนึ่งครับ จะอยู่กับนายเสมอนะ เราเลือกเสพแต่ความสุข และก็จะยังสนุกสนุกด้วยกันตลอดไปค่ะ อยู่เหมือนกัน ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ เราไม่เคยคิดจะไปจากเขาเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เราพร้อมจะ support เราอยากให้เขาพักผ่อน ดูแลตัวเองบ้าง รักรักรัก ติดตามมาตลอดและตลอดไป ส่งกำลังใจให้เสมอ FC ชาลี อยู่ตรงนี้ค่ะ พร้อมทุกคน อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ชาลีค่ะ อยู่กันมาตั้งแต่เป็นเด็กชายเจี๊ยบแล้วครับ รักเขา ยืนข้างชาลีเสมอ ปาก็ไม่ไปไหนค่ะ รักแน็ก อยู่ตรงนี้เสมอ จะอยู่เป็นกำลังใจให้น้องชาลีตลอดไป ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับหนุ่มแน็กและติดตามผลงานของหนุ่มแน็กชาลีนะคะ และตัวเนี่ยจะมีผลงานอะไรนะคะ ออกมาให้พวกเราที่เป็นแฟนคลับได้ติดตามกันหลังจากนี้ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ